เรื่องของการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดของยโสธร เป็นการประชุมเทื่อที่ 1 ครับ ขับเคลื่อนประเด็นเรื่องสื่อสารที่สำคัญเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล นโยบายของจังหวัด สร้างการรับรู้สู่ประชาชนครับ นายชาญชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับ เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดของจังหวัดยโสธร ซึ่งก็มีนางสาววิภาดา รัตนโรจนา ประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธร พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ซึ่งก็เป็นการประชุมรับทราบประเด็นเรื่องสื่อสารสำคัญประจำปีงบประมาณ 2568 นี้ครับ ก็มีทั้งเบิดการสื่อสารห้าด้าน 14 เรื่องหลัก 40 เรื่องย่อยครับ มิติการสื่อสารประกอบไปด้วยเรื่องของด้านเศรษฐกิจ สังคม คุณภาพชีวิต ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ความมั่นคง การบริหารงานภาครัฐ ซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งก็มีการซอยการพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดปี 2568 ซึ่งก็สอดคล้องกับประเด็นสื่อสารสำคัญ ที่มีในระดับของนโยบายรัฐบาล และก็นโยบายของระดับจังหวัด พร้อมให้ส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ในยโสธรครับ ได้นำไปขับเคลื่อนด้านการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวในชุมชน ท่องเที่ยวสายมู เกษตรอินทรีย์ การส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชน การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ยุทธการยศสุนทรพิทักษ์ การดูแลผู้สูงอายุ วัฒนธรรมประเพณี ส่วนกิจกรรมต่อเนื่องที่สำคัญก็ดำเนินการต่อไป เพื่อเป็นแนวทางหลักให้ส่วนราชการและหน่วยงานในจังหวัดขับเคลื่อนตลอดปี 2568 นั่นเองนะครับ